จองเที่ยวบินแล้ว แต่ดันสะกดชื่อผิด ไม่ต้องไปทำเรื่องที่ไหนไกล แค่เข้าไปในแอป หรือที่เว็บไซต์ Traveloka อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนออกเดินทางและก่อนการเช็คอิน เข้าสู่ระบบแล้วไปที่การจองของฉัน เลือกเที่ยวบินที่ต้องการแก้ไขชื่อผู้โดยสาร เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วคลิกที่แก้ไขชื่อผู้โดยสาร ใส่ชื่อใหม่แล้วตรวจทานวันเดือนปีเกิดให้ตรงกับบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง แล้วกดปุ่มส่ง ทั้งนี้บางสายการบินอาจอนุญาตให้แก้ไขชื่อได้ไม่เกิน สาม ตัวอักษร คำร้องของคุณอาจถูกปฏิเสธหากการแก้ไขชื่อไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด หากมีค่าบริการเพิ่มเติมในการแก้ไขชื่อ ฝ่ายบริการลูกค้าของเราจะแจ้งให้คุณทราบในภายหลัง เที่ยวครั้งหน้าก็อย่าลืมจองกับ Traveloka เพราะหากเกิดปัญหาคุณก็ยังสามารถจัดการการจองได้ในแบบคุณ